ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว Roblox สายฟรีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ซึ่งของวันนี้ที่เราจะมาหากันนะครับก็คือหมวกเฟดโดล่านะครับสีดำใบนี้นะครับ ของชิ้นนี้เราหาได้จาก map ชื่อภาษาไทยมันชื่ออะไรผลักดันนะ <laughs> ผลักดัน Simulator นะครับผม เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมครับหลังจากที่เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับผมเกมนี้ก็เหมือนเกมยกน้ำหนักธรรมดานะครับซึ่งสามารถใช้ auto click ได้นะครับหรือว่าเราไม่มี auto click เราก็สามารถกด auto train ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะช้านะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ auto click ไปด้วยแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้องๆดูตามพี่เลยนะ ดูมันขึ้นครับ นี่คือผมกดใช้ auto click แล้วก็กด auto ไปด้วยนะครับผม ดูคะแนนที่มันขึ้นทางด้านบนนะครับ ว่ามันขึ้นเร็วกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่มี auto click ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ quest กันนะครับผม ซึ่ง quest เราก็เหมือนเดิมครับ มองทางด้านขวามือครับที่มันจะเขียนคำว่า UGC อยู่นะครับผม ซึ่งภารกิจก็ง่ายมากเลยนะครับผม มีอยู่ 4 ภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจแรกเนี่ยเขาให้เราไปฆ่า One Punch Man ที่โลก 3 ทั้งหมด 100 ตัวนะครับผม แล้วก็ภารกิจที่ 2 เนี่ยเขาให้เราไปฆ่าฟาโรนะครับที่โลก 4 นะครับผมจำนวน 50 ตัวนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ 3 เนี่ยเขาให้เราไปฆ่าโพไซดอนที่โลก 7 เนี่ยทั้งหมด 25 ตัวนะครับ ส่วนภารกิจสุดท้ายเนี่ย เขาให้เราเปิดไข่ทั้งหมด 1,000 ฟองนะครับผม ซึ่งผมว่าอันนี้มันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับสายฟรีที่ใครที่อยากได้ก็ต้องลงทุนเล่นนิดนึงนะครับ หรือว่าใครที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามากดรับของได้เลยนะครับผม ภารกิจง่ายๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเปิดไข่ก็มีทุก map นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ซึ่งที่เปิดไข่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโลกหนึ่ง อย่างไข่ใบแรกเนี่ยเราเปิดก็แค่ใช้ 5 อันนะครับ ใบที่ 2 25 อัน แล้วก็ใบที่ 3 ทั้งหมด 125 อันนะครับ ก็แค่นี้ครับ ภารกิจง่ายๆสำหรับใครที่สายฟรีมีเวลาเล่นก็อย่าลืมเข้ามารับของรางวัลกันด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอเวลาไปปั๊มกล้ามก่อนนะครับผม ส่วน EP หน้าผมจะไปทำอะไรต่อนั้น ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ